การต้องธรณีสารคืออะไร แล้วทำไมเราถึงต้องอาบน้ำมนต์ธรณีสาร ธรณีสารหรืออาถรรพ์ร้ายต่างๆเนี่ยมันมีหลายข้อเยอะแยะมากมายไปหมด แต่ความน่ากลัวของมันเนี่ยคือว่า ร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าบางรายเนี่ยใครที่ต้องธรณีสารหรือต้องอาถรรพ์พวกนี้เนี่ยนะบางรายเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อก็มีนะบางรายเป็นบ้าวิกลจริตไปเลยก็มีร้ายแรงสุดนี่ถึงขั้นตายเลยก็มี การต้องธรณีสารถ้าจะให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยก็คือการทำผิดกฎการทำผิดข้อห้ามหรือการผิดครูนั่นแหละนะบางคนไปสักยันต์มาบางคนไปรับขันมาบางคนไปเสริมดวงลงนะลงอะไรมาแล้วแต่ละที่แต่ละสำนักเนี่ยเขาก็จะมีข้อห้ามนะถ้าไปทำผิดข้อห้ามที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็ถือว่าต้องธรณีสาร แต่อย่าเพิ่งดีใจไปธรณีสารเนี่ยไม่ได้โดนเฉพาะคนที่เล่นของอย่างเดียวนะคนทั่วไปก็มีโอกาสโดนมีสิทธิ์โดนได้หมดเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นการเอาไม้กวาดมาปัดหลังคาบ้านหรือมาปัดเพดานบ้านเนี่ยนี่ก็ถือว่าต้องธรณีสารนะเพราะว่าไม้กวาดเนี่ยเป็นของสกปรกเป็นของต่ำใช้กวาดขี้จิ้งจกขี้หมาขี้แมวกวาดขี้ฝุ่นพวกนี้แล้วมาปัดหลังคาเนี่ยซึ่งหลังคาบ้านเนี่ยมันมันสูงเนาะในบ้านเราเนี่ยมีทั้งพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะทั้งครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างบ้านอาจารย์เนี่ยเห็นไหมมีหิ้งพระเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างอีกเรื่องอย่างเช่นหมาเยี่ยวรดตีนอย่างเงี้ยนะหรือเยี่ยวรดโดนเราเนี่ยนี่ก็ถือว่าต้องธรณีสารนะโบราณว่าคนที่ถูกหมาเยี่ยวรดเนี่ยจะมีเรื่องมีราวถึงขั้นเลือดตกยางออก เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะต้องธรณีสารหรือต้องโทษต้องอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยมีสูงมากเพราะข้อห้ามเหล่านี้มันมีเยอะแยะมากมายไปหมดนะโบราณเขาถึงได้มี พระคาถาองค์การ น้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยเพื่อมาอาบชำระล้างมากันมาแก้นะล้างอาถรรพ์เหล่านี้นะ ชำระล้างไปแล้วเนี่ยชำระล้างสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวแล้วก็จะได้มีโชคมีลาภนะจะได้ดวงดีดวงเฮงหลายๆคนก็ถามมาว่าน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยอาบได้บ่อยขนาดไหนนะจริงๆแล้วยิ่งอาบบ่อยยิ่งดีนะอาทิตย์ละครั้งก็ได้เดือนละครั้งก็ได้หรือสามเดือนครั้งก็ได้หรืออย่างน้อยก็ปีละครั้งเพราะอย่างที่บอกไปเนี่ย อาถรรพ์ร้ายต่างๆนะมลทินต่างๆมันอยู่รอบตัวเราไปหมดและมันมีเยอะแยะมากมายไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วการอาบน้ำมนต์ธรณีสารเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ